对，下来走吧。
妈，没去了，你千万就过来不得了。没事。
หันหน้ามา โอเคโอเค มา
มีคนเดินผ่านอีก โอ้โห คนนี้ชื่ออะไรปะ
เหมาเจ้าตุง
เหมาเจอตุงนะคะ โอเค
เดินแซงที่ไป
อ๋อนึกว่าให้ถ่าย โอเค
อ๋ออ้าว เดี๋ยวชนะ เดิน ไป อ้าวอ้าว ไปฝนมาแล้ว โอเคเดินมา
เดินปกติดิ
แต่สำหรับพี่นะคะหมอน ตรงนี้นะคะสำหรับพี่เตี้ยเกินไปนะคะเพราะว่าไหล่กับหมอนไม่เสมอกันไม่เท่ากันนะคะเราจะใช้ตรงนี้จะ ดีกว่า
อ่า
ตรงนี้จะสบายกว่าใช่ไหมคะ
อ๋อเออพอดีนะคะ
ใช่แล้วก็เวลาเรานอนหมอนสองใบนะคะก็พี่
ตรงละ เหลือข้างบนน่ะ ทำไงอะ
มากเลย โอเคอันนี้คือหมอนนะคะหมอนช่วยแต่แต่คอใช่ไหมคะแต่ที่นอนสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็เราเช็คที่นอนดีหรือไม่เช็คยังไงนะคะทุกท่านต้องดูนะคะแล้วก็พี่ค่ะหนูขอจับพี่หน่อยได้ไหมคะ
ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
พลังงานมาด้วยไหมคะ
พลังงาน
แล้วก็ทุกท่านลองดูนะคะจากดูแสนนอนของพี่นะคะก็อยู่เส้นตรงใช่ไหมคะแล้วก็ L ตรงนี้ก็ไม่มีช่องว่างติดสนิทมากเลยค่ะ
ไหม ต้น ต้น โย อืม
ถ่ายอย่างนี้
โอเค
พระบ้านเรา
ฮะ
พระบ้านเราอ่ะ ทำไมอ่ะ
ซ้าย ใช่ มันสวยดิ ตัวนั้นอะ เนี่ยสามมิติมั้งเนี่ย เออ
ถ่ายวิดีโอ
อืม
ต้องนี้มาเป็นวัยรุ่นให้สว่าง
อ๋อ ต้องถอยหลังไหมหน่อยจูนจะเห็นสามมิติ
เอาอีก ดูไกลๆหน่อยอ่ะอ้วน ออกมาด้วยเห็นไหม
ต้น ให้ครบรอบ
我要是把你推下桥，我还能挣钱呢。我就我有有一个朋友说发了一几个自行车的照片，说是我进的骑行骑行
โอ้หอม
这也不乱呀。
หอมมาก
他发的是
ก็ ใส่ผัก
骑行群，这不是开玩笑吗？是我进的骑行群不对吗？这也不乱呀。
ใช่ อืม คล้ายๆ ไม่ไม่เหม็นสาบเลยเนื้อแพะ คล้ายๆเนื้อหมู
ครับ ขับกันเงียบมากเลย อืมถูกต้อง
เป็นเต้าหู้เหม็นนะคะ ของจีนปักกิ่งแท้ๆ อร่อยน้ำตาไหลเลยเนี่ย อืม อืมอร่อย เหมือนในฮ่องกงแต่ว่าอร่อยกว่า
อ๋อ
ไปกินได้เนาะ
กินหมดครับได้หมด
อ๋อแต่เจ้าเมียเอาแบบ
นั่นเลยครับ
กินห้าใช่ไหมจ๊ะที่เลยเขาจะมันชูอ๋อ
โอเค
ใช่ไหมพี่ชิบชอบ
แต่อันนี้อร่อย
ไม่เป็นไร
แตงกวาไม่อ้วน
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปช่วยแฟนกินกินได้หมดแล้ว
เดี๋ยว 呃，美丽宁乡那个现在。
สิบหยวนนะคะ ก็ห้าสิบบาท ต่อหนึ่งคน อันนี้คือไอติมชาเขียวที่ขายดีที่สุดใน ปักกิ่งนะคะ ไอติมชาเขียวค่ะ ดูแถวนะคะ อ๋อ
ไปถึงข้างหน้ามีซอยอยู่ซ้ายมือเขาจะมีป้ายแล้วก็ลงไปชั้นใต้ดิน
ไอติมชาเขียวอร่อยมาก